สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูนิดก็จะพามาชมต้นหมากเม่านะคะ ที่เคยทำคลิปไว้ก่อนตอนนั้นมันเพิ่งออกดอกเนาะ วันนี้ก็จะพามาดูว่าผลของมันเป็นอย่างไรนะคะ เป็น หมากเม่าป่าเนาะวันนี้นะคะ ที่ครูนิดจะพามาดูในสวนของเรานะคะ ไปดูกันเลย ไปเลยค่ะ อันนี้จะอยู่ตรงท้ายสวนของเรานะคะ เราปลูกเอาไว้ สองต้นนะคะ ตรงนี้แล้วก็ข้างหน้าโซนหน้าอีกหนึ่งต้น แต่ว่า ข้างหน้าจะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้ก็คือไม่มีผลเนาะมีแต่ดอก ดอกเดียวๆนะคะ ไม่มีผล นะคะ ตรงนี้จะมีสองต้น อันนี้ต้นที่หนึ่งค่ะ ต้นที่หนึ่งก็มีผล นะคะ แต่ว่าต้นนี้จะ ออกผลทีหลังนะคะ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งที่จะให้ดูว่าผลเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับหมากเม่าป่านะคะ เป็นพืชที่อยู่ใน ทวีป แอฟริกานะคะออสเตรียนะคะ แล้วก็พบในประเทศไทยของเราก็มีเป็นจำนวนมากนะคะ เป็นไม้ยืนต้นนะคะที่เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็เหนียวนะคะ ใช้งานได้นะคะทุกคนแต่ว่าที่ครูนิดเอามาปลูกก็คือหลักๆก็จะได้กินผลของมันเนาะ นะคะ ความสูงก็ประมาณ 10-15 เมตรนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างของกิ่งก้านสาขาก็ประมาณ 3-4 เมตรนะคะ ก็ไม่ได้ เป็นไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็รากก็จะมีทั้ง รากฝอยนะคะ รากแก้วเนาะอยู่ข้างล่างก็ สามารถที่จะ ยึดนะคะอยู่ได้นะคะ ไม่โค่นล้มง่ายๆเนาะ แต่ที่สำคัญนะคะ เราจะได้เห็นก็คือผลของมันนะคะ เป็นผลไม้ป่าที่เราเคยรู้จักกันในสมัยเด็กๆ เพราะว่า ถ้าคนรุ่น ครูนิดนะคะ ก็จะ น่าจะรู้จักกันดีเนาะถ้าเป็นคน พูดง่ายๆว่าเป็นคนชนบทแล้วกันนะคะว่าเราเคย อยู่กับ ท้องไร่ท้องนาในป่านะคะ ผลไม้ที่เรากินก็จะเป็นผลไม้ป่า แต่ปัจจุบันเนี้ยมันจะไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ นะคะ มันก็จะค่อยๆหายไปนะคะ เนื่องจากมีการถากถางพื้นที่เพื่อทำไร่ทำนา ปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัยให้พื้นที่โล่งเตียน ต้นไม้ทั้งหลายก็จะถูกตัดทิ้งไป แล้วเด็กรุ่นใหม่ก็จะ ไม่รู้จักต้นไม้เหล่านั้นนะคะ เพราะว่า มันก็จะหายไปจาก ชีวิตคนเรานะคะ แต่ว่าถ้าเราทุกคนนะคะหันมานะคะให้ความสำคัญเอามาปลูกไว้นะคะในพื้นที่ของตัวเองสักคนละต้นสองต้น เราก็จะยังมีต้นไม้พวกนี้ไว้ให้ชื่นชมนะคะ แล้วก็ยังได้ใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เนื้อไม้นะคะ แล้วก็ ผลของมันก็ยังทานได้นะคะ ถึงแม้อาจจะไม่มีเนื้อเยอะนะคะ แต่ว่าประโยชน์ของมันก็มีคุณค่านะคะ เรามาดูหมากเม่านะคะ ต้นนี้จะให้ดูว่า ผลของมันนะคะก็จะมี สีเขียวนะคะ ก็คือลูกที่ยังอ่อนนะคะ แล้วก็ออกสี ม่วงม่วงชมพูก็จะเริ่มแก่ละ นะคะ แล้วก็ ผลสุกก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็จะมีรสหวานนะคะ ถ้ายังเขียวก็จะฝาดขมๆนะคะครูนิดลองหมดแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเริ่มแก่นะคะ สีออกชมพู ม่วงๆเนี่ยนะคะ ก็ เริ่มที่จะ หวานเปรี้ยวนะคะ อยู่ด้วยกัน แล้วก็ถ้าเป็นสีดำนะคะ ถ้าเป็นสีดำก็จะ หวานเลยนะคะ ทุกคน มันก็จะมีรสหวานเลย เดี๋ยวเราดูนะคะว่า ลูก แต่ละขนาดจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ให้ดูก่อนว่า อันนี้คือ ลูกที่ยังไม่แก่จัดนะคะ ยังอยู่ในสีแดงสีม่วงนะคะ ก็จะออกหวานเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวนำ นะอันเนี้ย นะคะ เป็นลูกเล็กๆนะคะ ทุกคนแต่ว่าคุณค่าก็คือ มีผล ในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ในเรื่องของการป้องกันโรคมะเร็งต่างๆเนาะถ้าเรากินนะคะ อย่างที่บอกว่ามันปลอดภัยอยู่แล้วเนาะไม่มีสารพิษนะคะ อาจจะไม่มีเนื้อให้เรากินมาก แต่ว่าด้วยรสชาติของเขาจะออก เปรี้ยว หวานนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะ ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระได้นะคะต่อไปดูลูกสี ดำ นี่เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมก็จะมีปะปนกันอยู่นะคะ มันก็จะหวานอร่อย นะคะ อันนี้ก็เป็นสีแดง นี่สีเขียวยังไม่แก่เห็นไหมคะ ก็จะ ในหนึ่งพวงเนี่ยที่เป็นพวงๆอยู่เนี่ย ก็จะมี ทั้งที่เขียวแดงแล้วก็ดำนะคะ ลองดูนะคะ ลองกินดู อร่อย อร่อยนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวลองให้ดูว่า กินให้ดูจริงๆเลยนะคะ หลายคนบอกว่ากินได้จริงไหมนะคะ เด็ดจากพวงนี้เลย แล้วก็สีแดงก็จะเปรี้ยวนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ สีดำ สำหรับวันนี้ก็นะคะคุณนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ทั้ง Facebook นะคะ YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ก็จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวนแสงสิงห์ธุลีของพ่อก็ สวัสดีค่ะ
ความสุขจากการได้ทำ